วันนี้เราได้พ่อครัวจาก อำเภอคลองใหญ่จังหวัดตราดนะครับ เชฟเม้งเชฟเม้ง อืม นี่ อ่ะเดี๋ยวเราไปดูน้ำยากันครับนี่ โอ้นี่ครับผม ขนมอันนี้มาจากไหนเนี่ย ร้านทองดาวนี่โอ้ตรงนี้ข้าวเหนียวทุเรียน สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนๆพี่ๆน้องๆนานา เอฟ ซี ช่องวิถีพื้นบ้าน เดลิเวอรี่ นะครับ พบกับผมช่างณเดชน์นะ วันนี้ช่างณเดชน์จะพาทุกคนเนี่ยไปทำบุญทำทานด้วยกันนะครับ พอดีวัดที่หมู่บ้านช่างณเดชน์เนี่ยเขาจัด งานทอดผ้าป่ากันเนาะ ส่วน สิ่งที่เราจะไปทำวันนี้เราทำทั้ง ทำบุญลงทานกับ ทำซองผ้าป่าด้วยครับผม ก็การทำบุญลงทานของเราคลิปนี้เนี่ย ที่บ้านเนี่ยจะ ระดมเงินกันก็คือพี่ๆน้องๆนะๆกับครอบครัวกับญาติๆนะครับ จะทำบุญเป็น ขนมจีนแกงไก่ แกงไก่เนี่ยก็เป็นน้ำยาแกงแดงกะทิสดครับ เป็นน้ำยาขนมจีนที่บ้านช่างเดชชอบทำกินเนาะก็เดี๋ยว ผมถ่ายตรงนี้เปิดไปเนี่ยแล้วเดี๋ยวเราจะดูขั้นตอนการ ทำแล้วก็ถ่ายบรรยากาศไปจนถึงวัน ไปทำลงทานกันเลย ก็เดี๋ยวตามไปดูด้วยกันครับว่าบรรยากาศการทำบุญลงทานพระป่าคลิปนี้เนี่ยจะเป็นยังไงบ้าง แล้วก็เราต้องทำอะไรยังไงมีบรรยากาศแบบไหนบ้างก็ตามไปดูด้วยกันครับผม วันนี้เราได้พ่อครัวจาก อำเภอคลองใหญ่จังหวัดตราดนะครับ เชฟเม้งเชฟเม้ง มาทำน้ำยาขนมจีนเนาะเม้งนี่เป็นหลานครับผม ส่วนในเจ้าหญิงเนี่ยหรือว่าที่ช่างณเดชน์ทำคลิปหลายๆคลิปให้เขาทำเนี่ยชื่อว่าไอ้เจ้าดำนะครับ <laughs> แล้วก็ แม่ครัวใหญ่ผู้ควบคุมงานวันนี้ก็คือคุณยายลำดวนนะ ยายลำดวนบ๊ายบายก่อน
บายบายพรุ่งนี้มากินขนมจีนกันนะ
<laughs> อ๋อแต่ว่าคลิปที่เราจะลงเนี่ยคือเราทำเสร็จหมดแล้วนะ
อ่ะ
เขาจะมาทันเหรอ <laughs> ก็งานพระป่าเนี่ยเขาจัดวันที่ยี่สิบสองพฤษภานะครับ แล้วเวลาที่เราถ่ายคลิปตอนนี้มันวันที่ยี่สิบเอ็ดเนาะ
ฉันรู้ เอาแต่
ก็ เตรียมของหนึ่งวันแล้วก็เช้าพรุ่งนี้เช้าเราจะไป เลี้ยงลงทานกันครับ ขนมจีนแกงไก่ขนมจีนเนี่ยห้าสิบกิโลใช่ไหมแม่
จ้า
แกงไก่ก็ใช้ไก่ห้าตัวเนาะ
เจ็ดตัว
เจ็ดตัว ไก่เจ็ดตัวแล้วก็ยังมีตีนอีกกิโล
ตีนสองโลจ้า
เลือดเท่าไหร่
เลือดเจ็ดก้อน
เลือดเจ็ดก้อนตีนสองโล
ใช่จ้า
ไก่เจ็ดตัวเนาะ
ใช่จ้า
ขนมจีน
ห้าสิบกิโล
ห้าสิบกิโลนี่เลี้ยงกันหนักๆเลยครับผม <laughs> แกงกระทะใหญ่ๆแบบนี้ก็จะทำยากนิดนึงครับ ลูกๆและหลานที่บ้านช่างเดชเนี่ยทุกๆคนน่ะ ไม่ว่าผู้ชายหรือผู้หญิงนะครับจะถูกสอนให้ รู้จักทำกับข้าวหุงหากินเองกันทุกคนครับ สังเกตอย่างเจ้าเม้งเนี่ยคล่องแล้ว ก็คือ ต่อให้ถ้าถูกเมียถูกอะไรทิ้งเนี่ย <laughs> ถ้ากินเหล้ากินอะไรเยอะถูกเมียทิ้งเนี่ยก็ ต้องหาหุงหากินเองได้ครับ <laughs> พอเราไก่ไปผัดกับน้ำพริกจนเนื้อเนี่ยเริ่มสุกนะครับ จากนั้นเราจะเติมหางกะทิครับผม อืม ก็จะได้กระทะเบ้อเร่อแบบนี้เลย จุดที่เราทำครัวเนี่ยก็เป็น ที่บ้านของ แม่นะครับคุณยายลำดวนที่เราทำครัวพื้นบ้านกันอยู่ตรงนู้นฝั่งนู้นครับ แต่ ที่เราต้องแกงกันฝั่งนี้เพราะว่าเดี๋ยวฝนตกฝนอะไรจะลำบากครับฝั่งนี้อยู่ในชายคา และยัง <laughs> ดูนะ นี่นี่นี่ รอบจากปลาก็ยังอยู่ <laughs> วางอยู่บนโต๊ะเลย อ้าว ตัวนี้เม้งก็จะเอาอะไรเลือดไก่นะลง คือน้ำยาขนมจีนเนี่ย เราจะทำน้ำยาแบบพื้นบ้านทางตลาดทางนี้ครับ ถ้าจะให้อร่อยเนี่ยเครื่องต้องครบนะหนึ่งตีนไก่ต้องมีเยอะๆเลือดเนาะ แล้วก็เนื้อไก่ก็ขาดไม่ได้ เนื้อไก่เนี่ยที่บ้านเวลากินเนี่ยจะใช้ไก่ตัวมาแล่เพราะว่ามันจะติดกระดูกด้วยอะไรด้วยเนาะหญิงเนาะ มันจะอร่อยฝ่าซื้อเนื้อส่วนที่เป็นอกเป็นอะไรมาแล่อ่ะ ก็คือว่าที่บ้านเราทำแบบไหนแล้วกินอร่อยเราก็ทำลงทานแบบนั้นใส่ใจในรายละเอียดแบบนั้นเนาะ ในระหว่างที่กำลังตั้งกระทะสุดท้ายอยู่เนี่ย ก่อนหน้านี้นี่แกงได้สองหม้อแล้วใช่ไหมนี่ ดูครับ แกงเสร็จแล้วมันก็จะเป็นแบบนี้แหละ เราไม่มีหม้อใหญ่ครับเราก็เลยต้องทยอยแกงเป็นหม้อย่อยๆ ตอนนี้บรรยากาศก็ใกล้จะมืดแล้วครับ เสร็จแล้วล่ะครับกระทะนี้นี่ ปรุงน้ำปลาอีกหน่อยๆก็ น่ากินแล้วนี่ นี่ เสร็จแล้วนะแบบนี้นะ
เสร็จแล้ว
อ่า เชฟชิมหน่อยครับ โอเคเนาะอ่า เชฟจากคลองใหญ่นะ <laughs> อยู่ทำงานอยู่ที่ไหนนะเม้งโรงพยาบาลคลองใหญ่ใช่ไหมอ่า เดี๋ยวเผื่อหมอเผื่อพยาบาลเขาดูนะเขาเห็นเผื่อมีพยาบาลสวยๆอะไรเงี้ยเขาดูเขาเห็นก็เออ มีฝีมือในการทำอาหาร ที่พูดอย่างนี้เพราะว่าเมียเขานั่งอยู่ข้างในบ้านตรงนู้นครับ <laughs> พอทำ กับข้าวเลี้ยงโรงทานเสร็จเนี่ยก็ที่เหลือก็เลี้ยง เลี้ยงกันเองนะ ก็มีย่างหมูย่างไก่กินกันครับนี่ ตอนนี้ประมาณสักจะสองทุ่มแล้วนะครับ เราก็มาคิดค่าใช้จ่ายกันดูเนี่ยจาก ยอดที่พี่ๆน้องๆน้าๆญาติพี่น้องช่วยกันมาเนี่ย หลังจากทำ ขนมจีนทำน้ำยาเสร็จแล้วเนี่ย เงินมันเหลือครับเราก็จะมาตั้ง อ่าเขาเรียกอะไรแม่เขาเรียกอะไรเงี้ย องค์พระป่ากันต่อครับก็ยอดมีเท่าไหร่หญิง
ยอดทั้งหมดแปดพันสามค่ะ
อ่า
เอ่อทำซื้อของทำขนมจีนอ่ะ ห้าพันสี่ร้อยเจ็ดสิบสองบาท
อ่ะ
ยอดหักเหลือสองพันแปดร้อยยี่สิบแปดบาทก็เอามาลงที่
เอามาลงอ่าช่อพระป่าหมดเลยเนาะ
ใช่ค่ะ
อ่าก็คืออยากถ่ายให้ดูอีกสักหน่อยว่าเราทำทั้งพระป่าด้วยแล้วก็ทำทั้งทำบุญเลี้ยงโรงทานด้วยครับ โอเคเท่านี้แหละมานั่งคิดกันแล้วก็อยากถ่ายให้ดูอีกสักช็อตหนึ่งเนาะ แล้วเดี๋ยวพรุ่งนี้มา เจอกันช่วงอ่าไปวัดนะครับ เตรียมตัวเสร็จแล้วใช่ไหมเชฟ นี่ พร้อมนะ พร้อมไปวัดทำบุญกัน ก็เราเอาแกง กับขนมจีนเนี่ยใส่แบบนี้ไปครับแล้วเดี๋ยวไปเทใส่หม้อ ของทำลงทานของเราครบแล้วครับ มีถ้วยถ้วยกระดาษเอาไว้สำหรับ ใส่ขนมจีนเนาะมีน้ำดื่มนู่นครับ แล้วก็เดี๋ยวขนมจีนเอาขึ้นอีกคันหนึ่ง ขนมจีนผักสด ขนมจีนห้าสิบกิโลนะ ไปแล้วครับ <laughs> พี่ๆน้องๆญาติๆไปครับทุกคน เช้านี้ช่างณเดชจะพาไปรับบุญรับทานกันเนาะ ตรงนี้ก็เป็นบรรยากาศที่หน้าบ้านนะครับ กำลังเดินทางกันแล้ว วัดอยู่ไม่ไกลครับไปสักประมาณครึ่งกิโลก็ถึงละไม่ไกลไม่ไกล อืม แล้ว เราก็มาถึงกันแล้วครับบรรยากาศงาน ผมอยู่ที่วัดสะพานหินนะครับตำบลแหลมกลัดอำเภอเมืองจังหวัดตราด เป็นวัดที่หมู่บ้านของช่างณเดชน์เองครับนี่ บรรยากาศงานพระป่าวันนี้ครับตรงนี้จะเป็นจุด เลี้ยงลงทาน คนก็เริ่มมาเยอะแล้วครับตอนนี้ประมาณสักน่าจะแปดโมงเช้า ก็ โต๊ะเราอยู่ตรงนี้ครับ อ้าวว่าไงเพื่อน <laughs> นี่ เราแจกขนมจีนกันอยู่ตรงนี้ฮะ อ่า เราก็จะทยอยออกมาหม้อเล็กๆครับเพราะว่าที่วางมันไม่เยอะนี่ ยิ้มออกจับเลย อืม อ่ะเดี๋ยวเราไปดูน้ำยากันครับนี่ นี่ ขนมจีนแกงไก่ โอ้นี่ครับผม ขนมจีนแกงไก่คุณยายลำดวน ยังมีผักสดครับ <laughs> นี่ขนมจีนเนี่ยบ้านช่างณเดชชอบกินกับ ยอดใบมะยมนะ อร่อยครับใครไม่เคยลองลองเนาะ ยอดมะยมบ้านนี่แหละครับ เด็ดสุดเลยนี่ ก็เดี๋ยวจะพาไปดูบรรยากาศ เอ่อของซุ้มอื่นๆร้านอื่นๆนะที่เขามาแจกวันนี้ครับ อ่า ตรงนี้มีมังคุด ขนม แล้วก็ ตรงนี้มันก็มีขนมจีน ขนมจีนครับ ขนมจีนน้ำยาปลานี่ น้ำยาปลา <laughs> แกงเขียวหวาน อันนี้เป็นน้ำลำไยนี่ร้านนี้ขนมจีนครับ แล้วก็ ตรงนี้เป็นคุณไพลินยำขนมหวานนี่ตรงนี้ เสียงจะดังหน่อยนะครับ ตรงนี้มีขนมครก วันนี้เรามาทำบุญกัน นี่ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวทุกคน เดี๋ยวให้ดูนะ วันนี้ <laughs> วันนี้คุณยายเฉยมาด้วยนะยายบ๊ายบายหน่อย นี่คุณยายเฉยมาทำบุญนะครับ <laughs> คนมาเลี้ยงโรงทานกันเยอะครับ อ่า ตรงนี้เป็นคุณมิ้นขนมเค้ก วันนี้อาสุดสวยครับผมนี่
จ้าของอาหมดแล้ว
<laughs> หมดแล้วเหรออ่า ก็มาอันนี้ร้านน้องดาว ร้านน้องดาวนี่น้องดาวเปิดหน้านิดนึง สาวสวยแห่งซอยสี่ครับนี่วันนี้มาแจกอะไรเค้กเนาะ แจกเค้กน้องดาวขนมเค้ก ต่อไป ตรงนี้น่าจะเป็น ก๋วยเตี๋ยวหรือแกงอะไรสักอย่างครับนี่ข้าวแกงนี่อายูโรสวัสดีครับยูโรมาด้วยเนาะ กินอิ่มไหมยังยูโรอะ ได้แล้วเหรอ โอ้ตรงนี้ข้าวเหนียวทุเรียน โอ้เนี่ยข้าวเหนียวทุเรียนยายแล่มอืออันนี้นี่จะอาสวัสดีครับก่อนนี่ตัวนี้ก็ชอบหากินครับ อามาแจกอะไร ข้าวเหนียวทุเรียนเหรอโอ้รวยทุเรียนนี่หว่า <laughs> นี่ข้าวเหนียวทุเรียนน้ำกะทิ นี่แบบนี้เป็นแบบโบราณ ข้าวเหนียวทุเรียนแบบโบราณเขาจะเขาจะยังไงนะเขาจะคลุก เขาจะทำน้ำคลุกกับทุเรียนอย่างนี้เลยเนาะแต่นี่จะเป็นข้าวเหนียวทุเรียนสมัยใหม่ เขาจะมีข้าวเหนียวแล้วก็ทุเรียนแยกอย่างนี้ครับ <laughs> อ่าจะอามแจกทุเรียนวันนี้ <laughs> เดี๋ยวไว้จะพาไปจะพาไปทงปลาไปเปล่าบนอ่างเนาะโอเค แล้วก็มาฝั่งนี้ ฝั่งนี้บรรยากาศยาวๆเลยนะครับ นี่ ตรงนี้ป้าดำเอาแจกขนมร้านกอไผ่นี่ครับ อ่า แล้วก็บรรยากาศฝั่งนี้นะ ฝั่งนี้ก็ยังมีครับ คุณปราณีข้าวมันไก่นี่นี่แจกข้าวมันไก่ครับ <laughs> ขออนุญาตถ่ายวิดีโอหน่อยครับ อันนี้ป้าสร้อยขนมจีนน้ำยาอีกแล้ว ป้าสร้อยชนกับคุณยายลำดวนแล้วนะวันนี้นะ <laughs> นี่นี่ ป้าสร้อยซอยสี่ จ้ายายลำดวนก็อยู่ตรงนู้นเออ <laughs> อันนี้เป็น ส้มตำไก่ทอดนี่ โอ้นี่ตำกันสดๆเลยครับ ขออนุญาตถ่ายลง YouTube หน่อยครับนี่ บรรยากาศงานบุญเออ <laughs> บรรยากาศสนุกสนานครับ นะ ตรงไหนนู่นโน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 ่นแม่ครัวอยู่ตรงโน้นทอดไก่ เดี๋ยวไปดูไก่ทอดหน่อยนี่นี่นี่ อันนี้นะผู้ใหญ่นี่นี่นี่ผู้ใหญ่หมู่ห้านะ บ้านเราหมู่อะไรหมู่ห้าหมู่ห้านี่ผู้ใหญ่หมู่ห้าใครอยากเห็นหน้าผู้ใหญ่หมู่ห้านี่คนนี้ครับผม <laughs> นี่ดูแม่ครัว อาตุกทอดไก่ครับอยู่ข้างหลังเนี่ย <laughs> ไก่ทอดนะวันนี้ นี่ <laughs> บรรยากาศงานบุญวันนี้ครับเนี่ย ก็ งานพระป่าวันนี้เนี่ยเขาเป็นงาน พระป่าเพื่อสร้างศาลาการประเรียนหลังใหม่นะ ที่ทุกคนเห็นเนี่ยเป็น ศาลาการประเรียนหลังเก่าครับซึ่งทรุดโทรมมากแล้ว เป็นศาลาไม้ ศาลาวัดบ้านช่างณเดชน์เนี่ยยังเป็นศาลาไม้อยู่เลยครับดู แต่ว่าศาลาตรงนี้เนี่ย เขาจะ ไม่ได้รื้อทิ้งนะครับ แต่จะบูรณะให้มันยังใช้ได้อยู่แต่ตอนนี้ มันทรุดโทรมจนหักจนอะไรหมดแล้วครับเนี่ย แล้วเดี๋ยวจะพาไปดูศาลาการประเรียนหลังใหม่ที่เขาทำพระป่ากัน นี่ครับทุกๆคน ศาลาหลังนี้แหละ พระอาจารย์ท่านเจ้าอาวาสเนี่ยพระอาจารย์แดงท่านบอกว่า งบประมาณน่าจะ ทะลุหลักสิบล้านครับแต่ว่า คงทำปีเดียวไม่เสร็จหรอกนะ ก็คือ จะทอดผ้าป่าเนี่ยครับปีละครั้ง ทำไปเรื่อยๆครับวัดบ้านช่างณเดชน์ก็ไม่ใช่วัดที่ มีเงินมีทองอะไรเป็นวัด วัดแบบชนบทวัดป่าๆด้วยซ้ำไปครับผมเนี่ย อ่าที่เรามาทำผ้าป่ากันวันนี้เนี่ยเพื่อศาลาหลังนี้แหละครับ แต่ว่าศาลาหลังไม้ที่ถ่ายดูเมื่อกี้เนี่ย ก็ยังคลาสสิกอยู่แล้วก็ จะทำการบูรณะซ่อมแซมครับให้ใช้ได้บ้างแต่ว่า เดี๋ยวศาลาหลังนี้เสร็จเนี่ยก็จะย้าย พิธีกรรมเนี่ยมาอยู่ตรงนี้เป็นหลักเนาะก็ คลิปนี้ช่างณเดชน์มาทำบุญลงทานทำพระป่าเนี่ย ช่างณเดชน์ไม่ได้บอกบุญ เพื่อนๆพี่ๆน้องๆน้าๆในเพจมาก่อนเลยนะครับก็ มาทำกับญาติๆเองแต่ว่า ถ้าใครสนใจจะร่วมบุญนี้จริงๆเนี่ยเดี๋ยวช่างณเดชน์แนบ อ่ารูปพระป่าวัดไปให้ครับมันจะมีเลขบัญชีวัดอยู่เนาะใครอยากทำก็ ร่วมสร้างบุญสร้างศาลากันก็ โอนเงินตรงเข้าวัดเลยนะครับอ่ะทาง ฝั่งซ้ายมือ ปลึ้ง นี่ครับโอนเข้าบัญชีนี้ได้เลยก็จะเป็นการสร้างบุญสร้างกุศลเนาะ โอเคเดี๋ยวเรากลับไปที่ อ่า งานลงทานกันต่อครับเราไปยังแจกของอยู่ที่นั่นนะ ทำไมเดินเข้ามาหน่อย ขนมอันนี้มาจากไหนเนี่ย ขนมบุญหน้าจากแหลมหินอันนี้ มันนึ่งจากแหลมหินครับ ตอนนี้ก็ราวๆสิบโมงแล้วเนาะ คนกระชักเริ่มน้อยลงแล้วแต่ว่า ก็เดี๋ยวเขาจะไป เขาเวียนรอบโบสถ์ป่ะ ฮะคุณเจ๋งเวียนรอบโบสถ์ป่ะป๋าเออเดี๋ยวพาไปเวียนรอบโบสถ์อ่ากองพระป่ากันครับผม ตอนนี้ก็กองพระป่าเข้าโบสถ์แล้วครับ จะไปเวียนรอบโบสถ์กัน ก็ มารับบุญรับกุศลด้วยกันนะครับทุกคนให้ผลบุญ ต่างๆทั้งหลายที่ช่างณเดชน์พามาทำวันนี้เนี่ย ให้ส่งไปถึง แฟนคลับ เอฟ ซี ทั้งหลายนะครับ ให้ได้รับบุญกันทั่วหน้าทุกๆท่านเลย ฮิวอ่า ก็ น่าจะ ไม่ได้เยอะมากแต่ก็ไม่น้อยเกินนะครับกับสำหรับวัดป่าป่าเนี่ยก็พอได้ ทำได้สร้างศาลากันต่อไปเนาะเพราะว่ายังต้องใช้เงินอีกเยอะครับ งานบุญพระป่าแบบนี้ก็ พอได้สะสม บุญสะสมทานกันเรื่อยๆครับ ก็ช่างเล็กก็อยากให้ ศาลาวัดเนี่ยหลังใหม่มันเสร็จสักหน่อยครับ <laughs> ชาวบ้านจะได้มีใช้กัน อ่า ก็ อย่าลืมนะครับใครใจบุญใครมีจิตศรัทธาอยากทำบุญกับ วัดป่าป่าวัดชนบทแบบนี้ก็ตามขึ้นที่อยู่ เลขบัญชีวัดให้เลยนะครับขึ้นให้ทีนะทางขวามือครับปลึ้ง เผื่อใครมีจิตศรัทธาอยากจะ สร้างศาลาสร้างบุญนี้ด้วยกันก็เชิญครับผมส่วนใคร ไม่ได้ทำก็ สาธุเอาบุญกุศลนี้นะครับ ช่างณเดชพามาทำแล้วก็ขอให้ได้รับบุญรับกุศลกันทุกๆท่านทุกๆคนนะครับผม การทำโรงทานทำผ้าป่า เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับเราต้องมาปิดคลิปกันที่บ้านเพราะว่าที่วัดเขาเปิดเพลงดังลั่นเลยมันจะเข้าลิขสิทธิ์เนาะก็ ตั้งแต่เห็นตอนขั้นตอนการแกงไก่ไปทำโรงทานเลี้ยงนะครับแล้วก็บรรยากาศทำบุญวัดสะพานหินของวันนี้เนาะก็ถ้าเพื่อนๆพี่ๆน้องน้าๆเนี่ย ชอบคลิปแบบนี้ก็กดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจกันด้วยนะครับวันนี้ก็ได้รับบุญกันไปเต็มที่เนาะแล้วเดี๋ยวไว้พบกันใหม่คลิปหน้าส่วนคลิปนี้ขอลาไปก่อนเนาะ ไปยัง
ไป
ยัง <laughs> อ่ะสวัสดีครับ
สวัสดีจ้า
วันเดียวบ๊ายบาย
บ๊ายบาย
บ๊ายบายเร็วบ๊ายบาย
เออ